ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้แม่ควานสร้อยเพชรก็ มา ทำกิจกรรมที่ซุ้มหลังคาเขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องเพิ่มพูนนะคะ ก็น่ารักเชียวนะคะกำลังทานยากับแม่นะคะ นี่นะคะ สมาชิกบ้านหลังคาเขียวนะคะ แม่ควานก็ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมค่ะ ก็นำภาพมาให้ชมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นชื่นใจนะคะ นาโนกับบัวบานก็ อยู่ฟากนู้นนะคะ ยังไม่มาผูกตรงนี้นะคะ วันนี้บรรยากาศก็ ครึ้มๆนะคะ วันนี้ก็แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ น้องก็น่ารักมากๆเลยนะคะ กำลังทานหญ้านะคะ กับคุณแม่นะคะ โอ้ย น่ารักจังเลย โอ้ดูกัดนะคะ ดูตัวเล็กกัดนะคะ โอ้โหอยากทานหญ้านะคะ กัดใหญ่เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ จ๊ะเอ๋ตัวเล็ก เพิ่มพูน มาเร็ว จับหน่อยเร็ว จับมือหน่อยเร็ว น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้มาร่วมกิจกรรมนะคะ ที่ซุ้มหลังคาเขียวนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องสร้อยเพชรด้วยนะคะ กำลังจะสร้างบ้านให้น้องสร้อยเพชรอยู่นะคะ น้องก็ตั้งท้องได้8 เดือนด้วยนะคะ ตอนนี้ ก็ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะมีหญ้านะคะ ได้รับหญ้าไปให้น้องทานที่บ้านนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ ที่ซุ้มหลังคาเขียวกับครูเสือครูสิงห์นะคะ ก็ ว่าไงคะ น้องอยากทานหญ้านะคะ ตอนนี้ก็ดึงใหญ่เลยนะคะ โอ้โหโอ้โหกัดค่ะกัดกัด กัดใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ น่ารักจังเลยค่ะน้องเพิ่มพูนนะคะ <laughs> เดี๋ยวนะคะงวงนะคะ <laughs> ละถอยเด้อลูก น้องกำลังจะทานหญ้านะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ช่วงพักเบรกนะคะ แม่ควานสร้อยเพชรก็มาทำกิจกรรมกับครูเสือครูสิงห์นะคะ น้องบัวบานก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ โอ้ เล่นทรายใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ เล่นทรายนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูน้องเพิ่มพูนนะคะ นอนหลับปุ๋ยเลยนะคะ แม่ก็กล่อมนอนนะคะ ตอนนี้ แม่ทองคูณน้องเพิ่มพูนนะคะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ น้องกำลังหลับอยู่นะคะ น้องหลับอยู่นะคะ น่ารักจังเลยนะคะ วันนี้ช่วงพักเบรกแม่ควานก็นำภาพนะคะ น้องแอบนอนนะคะ มานะคะ มาดูกันเลยนะคะ น้องหลับเลยนะคะ คุณแม่ก็เฝ้าอยู่นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ หลับปุ๋ยเลย ควานก็นำภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ น้องน่ารักจริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ น้องนาโนนะคะ ชื่นใจกำลังไปอาบน้ำอยู่นะคะ พี่บัวบานก็เล่นดินใหญ่เลยนะคะ โอ้ เล่นดินใหญ่เลยนะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะ โอ้ย หนุ่มหล่อของเรานะคะ เอาทรายพ่นเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะ พักเบรกนะคะ แม่ขวานก็นำภาพบรรยากาศนะคะ มาให้ชมกันนะคะ น้องเพิ่มพูนก็นอนหลับแล้วนะคะ บัวบานก็เพิ่งอาบน้ำมานะคะ พี่บัวบานของเรานะคะ เล่นทรายใหญ่เลยนะคะ น้องนาโนก็เช่นเดียวกันนะคะ น่ารักกันทั้งนั้นเลยนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นน้องบุญชูนะคะ ใบเฟิร์น น้องมงคลนะคะ ทองกวาวนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นน้องบุญครองนะคะ โอ้ หลายเชือกเลยนะคะ ตอนนี้แม่ควานก็ทานข้าวเสร็จแล้วก็เลยนำภาพบรรยากาศตอนพักเบรกมาให้ชมกันนะคะ น้องบัวก็พี่บัวบานของเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เล่นทรายเต็มตัวเลยนะคะ น้องเพิ่มพูนก็จะนอนหลับอยู่ทางโน้นนะคะ มีคนเฝ้าด้วยนะคะเนี่ย คนเฝ้าน้องนะคะ พี่ชื่นใจก็ยังไปอาบน้ำอยู่นะคะ ก็ถ่ายน้องอยู่ไกลๆนะคะ ตอนนี้น้องหลับอยู่นะคะ แม่ก็ยืนเฝ้าอยู่นะคะ ตอนนี้กิจกรรมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ได้รับหญ้าจากซุ้มหลังคาเขียวนะคะครูเสือครูสิงห์นะคะ วันนี้พังสร้อยเพชรของเราก็ได้มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ ก็ได้หญ้าไปเยอะเลยนะคะนำไปให้น้องสร้อยเพชรได้ทานกันนะคะ เพื่อนๆชาวช้างตกงานก็มากันหลายเชือกเลยนะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ได้หญ้ากันไปทานทั่วหน้าเลยนะคะ ขอบคุณกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ ที่แวะเข้ามามอบคะแนน แล้วก็เข้ามา ให้พวกเราชาวช้างตกงานได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะซุ้มหลังคาเขียวก็น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ ก็ดีมากเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ที่ให้ชาวช้างตกงานของเรานะคะ ช่องเล็กๆ ได้เข้ามาฝากช่องด้วย แล้วก็ได้หญ้าไปให้น้องช้างทานด้วยนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่ซุ้มหลังคาเขียวก็ใจดีมากเลยนะคะ ดีใจมากค่ะทางสร้อยเพชรของเราก็เป็นอีกเชือกหนึ่งนะคะ ที่ได้รับโอกาสนี้ให้ได้มานะคะ ร่วมกิจกรรมนะคะ ก็ได้หญ้าไปให้น้องทานด้วยนะคะ ก็ได้รับความเมตตานะคะ จากซุ้มหลังคาเขียวนะคะตอนนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ได้รับโอกาสนี้นะคะ วันนี้เราก็จะนำหญ้าไปให้น้องสร้อยเพชรทานกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ ภาพบรรยากาศนะคะ ก็ได้หญ้ากันไปกันทุกเชือกเลยนะคะ ก็ได้เยอะเลยนะคะ เอาไปให้น้องช้างของเราได้ทานกันนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันไหนเรามีกิจกรรมอีกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็นี่นะคะภาพบรรยากาศ
ไม่เป็นไรปลอดภัยอยู่ไม่เป็นโควิด
ภาพบรรยากาศช้างตรงงานทุกเชือกเลยนะคะ ก็ได้รับหญ้ากันนะคะ เพื่อที่จะเอานำไปให้หญ้าให้ช้างของตัวเองได้ทานนะคะ พังสร้อยเพชรก็เป็นอีกหนึ่งเชือกนะคะ ที่ได้หญ้าในวันนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไปให้น้องสร้อยเพชรกันนะคะ
เอาของทีมงานบัวบานไม่เอาเก็บทุกทีเลย
กับครูเสือครูสิงห์นะคะ
ไปจ้าแต่ว่าของผมอยู่ในรถแล้ว
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่เท่าไหร่ใช่ใช่ใช่